สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ วันนี้มารีจะพามาชมต้นว่านที่สวน ว่านที่สวนนะคะ อันนี้แปลงเป็นแปลงบัวดิน บัวดินนะคะ แปลงบัวดินขาวปากแตรค่ะ ขาวปากแตรนะคะ ถ้าใครสนใจก็มารีก็จะขุดหัวขายนะคะ ขุดหัวขาย ขุดหัวขายก็คือมี มีว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองด้วยค่ะ เศรษฐีน้ำเต้าทองพอดีไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปสดไว้ นะคะ แต่ขาวปากแตรนี้มารีจะขายอยู่ที่สิบหัวร้อยค่ะ สิบหัวร้อยนะคะ สิบหัวร้อย หัวเขาจะเหมือนหอมแดง คล้ายๆหอมแดงแต่ไม่คนละสีนะคะ มารีจะเอามาลงแปลงไว้นะคะ ถ้าถ้าถ้าไหนสนใจก็ ทักมาได้นะคะ สิบหัวร้อยค่ะ ไม่รวมส่งนะคะ แล้วก็จะพาชมว่านอื่นๆเนาะ ชมว่านอื่นๆ อันนี้แดงพื้นเมืองมั้ง หรือ แดงไข่ดาวก็แดงพื้นเมือง นะคะ แล้วก็จะมีส้ม ส้มพื้นเมือง แล้วก็มีคาริน่า คาริน่าอันนี้ก็ขายนะคะ ขุดหัวขายค่ะ คาริน่า คาริน่านี่หัวละ หัวละร้อยค่ะ หัวละร้อย หัวใหญ่ๆนะคะ หัวละร้อย หัวละร้อย นี่ไง หัวอย่างนี้เลยค่ะ หัวละร้อยนี่ไม่รวมส่งนะคะ นะคะ หัวอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ แดงๆนี้หัวละร้อยนะคะ นี่ก็ขายค่ะ นี่ก็ขาย ขายอย่างเงี้ยก็ขายหัวละร้อยห้าสิบนะคะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย แต่ขายหัวละร้อยห้าสิบแต่ขายลูกนะคะ ต้นนี้เขาต้นนี้ขายลูกนะคะ ขายลูกนะคะร้อยห้าสิบ ขายลูกนี้ค่ะนะคะ ต้นแม่ไม่ได้ขายเพราะว่ามันยังมีน้อยอยู่นะคะ ต้นแม่ยังไม่ได้ขาย เพราะว่าเราไม่ได้ผ่าหัวขยายพันธุ์ให้ปลูกแบบ ปลูกแบบ บ้านๆนะคะ เพราะว่ามีเยอะก็เลยจะขาย แค่นั้นเองนะคะ มินิไว้ มินิไว้ มินิไว้นะคะ มินิไว้สวยไหมคะ สวยมาก ไม่ได้มาดูหลายวัน นะคะ สวยมากไม่ได้ดูหลายวัน อย่างนี้ก็จะขายอยู่ที่หัวละร้อยแปดสิบลูกเขานะคะ ขายลูกเขานะคะ ลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้ามีคนรับมาเลยก็จะมา มา มาขุดแบ่งให้ นะคะ ขุดแบ่งให้นะคะ ไม่ได้มาดูเขาเลยล้ม เนาะ นะคะสวยมาก มารีปลูกแบบธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ปลูกแบบบังคับอะไรมากนะคะ เดี๋ยวจะต้องเอาไม้ค้ำเขาละเขาดก นะคะ อย่างต้นนี้ไม่มีขายนะคะ เพราะว่าเขายังไม่มีลูกนะคะ แต่ต้นนี้ขายค่ะ อันเดียวกันกับอันโน้นนะคะ ลูกนี้ก็คืออย่างนี้ก็อย่างที่บอกราคาไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกต้นหนึ่งอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ดอกดกมาก เดี๋ยวพาชมชมลายทางไปเรื่อยๆ เพราะว่าไปลงอีกแปลงหนึ่งไว้ อันนี้ว่านนางคุ้มนะคะ ว่านนางคุ้มนี่หัวละ หัวละร้อยแปดสิบไม่รวมส่งนะคะ หัวร้อยแปดสิบไม่รวมส่ง นะคะ ว่านนางคุ้มหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ เนี่ยหลังมาก อันนี้สายพันธุ์นี้ไม่ไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์ไหนเนาะ อย่างนี้จะขายลูกอยู่ค่ะหนึ่งร้อยบาทต่อลูกนะคะ ลูกเขาอย่างนี้ค่ะ ต้นแม่ไม่ได้ขายนะคะต้นแม่ไม่ได้ขาย ค่ะ อย่างนี้นะคะ สวยมากนะคะ ปีปีนี้ออกดอกดกมากเพราะว่าเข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 าหนาอากาศเย็น ปีนี้อากาศเย็นนานหน่อยก็เลย แล้วก็มารีก็ทิ้งน้ำไว้ ให้เขาอดน้ำนะคะ แล้วเพิ่งมาใส่น้ำแล้วก็ฝนก็มาพอดี เขาก็เลยดอกมาเยอะปีนี้มาแทบทุกหัวเลยนะคะ ไม่ต้องบังคับไปใส่ตู้เย็นนะ ปีนี้ปีทุกปีมารีจะขุดไปใส่ตู้เย็นแล้วก็ถึงจะได้ดอกสวยแต่ปีนี้ไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นค่ะปีนี้ดอกมาเยอะมาก นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะชมสวนมารีแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าสนใจอะไรก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ ให้มารีด้วยนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวยๆค่ะ ถ้าสนใจก็แจ้งราคาไปแล้วนะคะทักมาได้ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ